จะเบิ่งดู พี่น้องจะเบิ่งดูฝนตก
มื้อนี้
แดดออกครับ
พาสีหมอบไปซื้อของ
ไปเฮ็ดงานก็ยากครับรถก็ติด
ตลาดสี่มุมเมืองครับ ก็ได้ขับรถไปนำไปนำทาง
ครับชีวิตคนทำงานที่นะครับ หาเช้ากินค่ำ
ขับรถมา
ฝนตกปานใดก็ได้ไปครับ
สาขาสองนะครับนี่ ตอนนี้เร่งปอกกระเทียมจะออกตอนเย็นนะครับ
ผมพามาเที่ยวตลาดเด้อพี่น้องมื้อนี้
พัก
ครับ
ร้านผัก
ตลาดสดครับมื้อนี้สีมุมเมืองครับโซนผัก
พนักงานครับ
ซื้อผัก
มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่านำกัน
สาขาสองครับสาขาสอง
พี่น้องครับ
มาฮอดซื้อ
นี่ครับ ตอนนี้กำลังพักเที่ยงครับ
มาเบิ่งข้าวโพดเด้อครับเด้อมาซื้อข้าวโพดไปขาย
ตำมะละกอด้วยนะครับ
พี่น้องจะเลี้ยว ตลาดข้าวโพดครับมีแต่ข้าวโพด
สาขาสองครับนี่
พี่น้องมาเบิ่งเด้อข้าวโพดใครอยากได้ข้าวโพดตลาดสีมุมเมือง สวัสดีครับพี่น้อง มาซื้อถั่วเด้อ ถั่วถั่วครับ
คนนี้
ตลาดถั่ว
อันดับหนึ่งนะครับอู้งาน
สีมุมเมือง แตงไทย แตงไทย มันนะครับ
สาขาสองครับ
อันนี้ถั่วครับ
เตรียมของจะออกแล้วครับเนี่ย
ตลาดถั่ว
อันนี้ลูกน้องมาใหม่ครับ
ตลาด ตลาดสีมุมเมืองครับ
สองคนครับ
ผลไม้รวม เงาะ กระท้อน อินทผลัม มะม่วง ตลาดรวมครับผลไม้
นี่ กิน คนงานกินข้าวไอพนักงานคนงานกินข้าวไข่ตำมะละกอนะครับ
สมอ
ตอนเย็นกินเหล้าครับ
เป็นตลาดรวมครับ ลองกอง สละ พุทรามะขามป้อม
ของเตรียมการที่จะออกแล้วครับ
มะขามอ่อนนะครับแม่ค้าคนสวยด้วยนะครับ
กระเทียมครับ
อันนี้ตลาดซูเมืองตลาดผลไม้รวมครับ
เดี๋ยวก็ถอยรถขึ้นมากินข้าวเสร็จครับ
ว่างครับบ่ได้ขาย
ครับ